สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน ท่อน intro นะครับแล้วก็ท่อนโซโล่นะครับ เพลงเลิกแล้วต่อกันนะครับของพี่เสกโลโซนะครับ เรามาเริ่มที่ท่อน intro กันก่อนเลยนะครับ intro นะครับจะประกอบไปด้วยคอร์ด C นะครับ แต่ว่าจะเล่นเป็น C C ในนะครับ คอร์ดต่อไปนะครับจะเป็นคอร์ด A minor ในครับ จับแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็คอร์ดต่อไปครับ เป็นคอร์ด G ครับ นี่ก็เป็น G ในเหมือนกันนะครับ อ่า G แบบพาดนะครับ แล้วก็ คอร์ดสุดท้ายนะครับเป็นคอร์ด C ครับ อ่านะครับมีอยู่แค่นี้นะครับคอร์ดนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับ แต่ละคอร์ดนะครับที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ มันจะจับแค่สี่เส้นนะครับสี่เส้นข้างล่างนะครับเพื่อนๆสมมุติว่าคอร์ด C นะครับเป็นคอร์ดแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆจับแค่ สายหนึ่งขึ้นมาถึงสายสี่นะครับ มันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ อ่านะครับจะเหลือแค่นี้นะครับ เข้าใจนะครับ อ่าคราวนี้นะครับมาดูวิธีการเกาครับ ให้เกาสายหนึ่งนะครับ แล้วก็สายสองครับ แล้วก็สาม นะครับ เกาเรียงขึ้นมาเลยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เกาไปที่สายสี่ครับ อ่า อ่า พอดีดสายสี่นะครับให้เราลากโน้ตออกมาที่ฟอร์ม A minor ตรงนี้ครับ นะครับ อ่าอยู่ในฟอร์ม C อยู่นะครับเมื่อกี้เกาไปที่สายหนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ ลาก นะครับ ลากออกมาที่ ช่องเจ็ดนะครับสายสี่นะครับ จากช่องแปดนะครับลากมาที่ช่องเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ลาก นะครับก็จะได้เสียงแบบนี้นะครับ นะครับลากมาที่ฟอร์ม A minor นะครับ อ่าทุกคอร์ดนะครับเพื่อนๆจะจับแค่สี่เส้นล่างนะครับ A minor จับเต็มแบบนี้นะครับ A minor ในเราก็ย่อลงมาให้เหลือแค่สี่เส้นล่าง ก็จะเหลือจับแค่นี้นะครับ อ่าเข้าใจนะครับ อ่าเอาใหม่นะครับช้าๆนะครับจากคอร์ดเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ลาก ลากมาที่ฟอร์ม A minor นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เกาสายหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนเดิมนะครับ อ่าสี่แล้วก็ลาก ลากคราวนี้ลากออกมาที่ฟอร์ม G ครับ G ในนะครับ อ่าจับสี่เส้นเหมือนกันครับทุกคอร์ดนะครับจะจับแค่สี่เส้นข้างล่างนะครับ อ่าจับเต็มจะเป็นแบบนี้นะครับ ย่อลงมาเหลือแค่จับสี่เส้นนะครับจะเหลือแค่นี้ นะครับ อ่าเอาใหม่นะครับ คอร์ดแรกนะครับคอร์ด C ในนะครับ เกาไปที่สายหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ ลาก ออกมาที่คอร์ด A minor แล้วก็เกาหนึ่ง สอง สาม สี่ลาก ออกมาที่ฟอร์มคอร์ด G ในนะครับ อ่าพอลากมาที่คอร์ด G แล้วนะครับต่อไปนะครับ เหมือนเดิมครับเกาหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ลากเหมือนเดิมครับคราวนี้จะลากมาที่ อ่าฟอร์ม C นะครับ ลากมาที่อ่าพอเกาคอร์ด G นะครับ สายหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วนะครับ อ่าสี่แล้วก็ลากมาที่ช่องสามครับสายสี่ นะครับจะได้เสียงแบบนี้นะครับ อ่านะครับ อ่าพอลากมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอ่าต่อไปนะครับ ให้ใช้นิ้วชี้นะครับจับที่สายหนึ่งครับช่องหนึ่งอ่าสายสองนะครับโทษทีนะครับสายสองช่องหนึ่ง นะครับจะจับแค่สองนิ้วนะครับ อ่านิ้วนางนะครับผมจะจับที่ สายสี่ช่องสามนะครับที่เราลากมาเมื่อกี้เลยครับ นะครับพอลากมาปุ๊บแล้วก็เอานิ้วชี้ครับจับที่สายสองช่องหนึ่ง จะจับแค่สองนิ้วแบบนี้นะครับอ่า ต่อไปนะครับเกาสายหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมครับ นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับจะได้แบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็ลากอีก เกาหนึ่งสอง สามนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับเพื่อนๆตามทันนะครับ อ่านี่ก็คือท่อน intro นะครับ ของเพลงนะครับ แล้วก็จะเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นท่อนโซโล่กลางนะครับ อ่ามันจะเล่นแบบนี้นะครับผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับช้าๆนะครับ อ่านะครับ อ่าโน้ตแรกนะครับอยู่ที่สายสี่ครับช่องห้า นะครับต่อไปครับลงมาเล่นที่สายสามช่องเจ็ด สไลด์มาช่องเก้านะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ขึ้นไปที่สายสี่ครับช่องห้าเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งครับพร้อมกับสไลด์มาที่ช่องเจ็ด นะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับเล่นรวมกันนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ อ่าพอสไลด์มาแล้วนะครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่งครับที่ช่องเจ็ด ที่สไลด์มาเมื่อกี้ครับสายสี่ครับ อ่าต่อไปนะครับลงมาสายสาม อ่าช่องเก้านะครับสไลด์มาช่องสิบสไลด์ครึ่งเสียง นะครับ อ่านะครับก็จะได้แบบนี้นะครับต่อไปนะครับ ขึ้นไปที่ช่องเจ็ดเหมือนเดิมครับสายสี่ ดีดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งครับพร้อมกับสไลด์มาที่ช่องเก้า นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ อ่าเล่นที่สายสี่ครับช่องห้า อ่าคราวนี้จะข้ามสายลงมาเล่นที่สายสองครับ ที่ช่องหกนะครับสไลด์ไปช่อง แปดนะครับ แบบนี้นะครับ เล่นสายสี่ช่องห้าก่อน แล้วก็ลงมาเล่นสายสองช่องหกสไลด์ไปช่องแปด นะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าตรงนี้จะเล่น hammer on ครับที่ ช่องห้านะครับสายสอง hammer on มาช่องหกนะครับครึ่งเสียง แบบนี้นะครับ นะครับ hammer on แล้วก็เกี่ยวขึ้น ด้วยนะครับเกี่ยวขึ้นไปช่องห้าเหมือนเดิมครับ hammer on มาช่องหกก่อน แล้วก็เกี่ยวขึ้นนะครับ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับต่อไปนะครับ ขึ้นมาเล่นที่สายสามครับช่องเจ็ด อ่า แล้วก็จบที่ช่องห้าครับสายสาม อ่า ก็จะได้แบบนี้นะครับท่อนเมื่อกี้นะครับ อ่านะครับจะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อ่าเล่นที่สายสี่ครับ สายสี่นะครับช่อง อ่าเจ็ดนะครับ นะครับ แล้วก็ลงมาสายสามช่องสี่ แล้วก็ช่องห้า นะครับ อ่านะครับต่อไปนะครับ สายสี่ช่องอ่าสายสามนะครับสับสนแล้วนะครับสายสามช่องสี่นะครับ แล้วก็ช่องห้า แล้วก็ดีดอีกครั้งครับสไลด์มาช่อง เจ็ดครับคราวนี้ ก็จะได้ อ่านะครับ อ่าเราก็จะจบอ่าประโยคแรกนะครับอ่าท่อนแรกนะครับ อ่าแล้วมันก็จะวนกลับมารอบที่สองนะครับ อ่ารอบที่สองนี้จะเปลี่ยนมาเล่นอ่า octave ที่สูงขึ้นนะครับ อ่ามันจะเล่นอ่าทำนองเหมือนเดิมเลยนะครับแค่เปลี่ยนเปลี่ยนมาเล่นเสียงที่สูงขึ้นนะครับหรือว่า octave นะครับที่สูงขึ้น จะเล่นทำนองเดิมเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะครับแค่เปลี่ยน octave มา อ่า อ่า คราวนี้จะย้ายลงมาเล่นที่สายสองครับช่องแปด โน้ตแรกนะครับ อ่าแล้วก็สไลด์สายหนึ่งช่องสิบไปช่องสิบสองครับ นะครับ อ่าต่อไปนะครับ กลับมาที่ช่องแปดเหมือนเดิมสายสอง นะครับดีดหนึ่งครั้งแล้วก็ดีดอีกครั้งสไลด์มาช่องสิบครับคราวนี้ นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ สายสองครับช่องสิบ แล้วก็สายหนึ่ง ช่องสิบสองสไลด์มาช่องสิบสาม ครึ่งเสียงนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบเหมือนเดิมครับ อ่าดีดหนึ่งครั้งแล้วก็ดีดอีกครั้งครับสไลด์มาช่องสิบสอง นะครับเล่นรวมกันนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ อ่าตรงนี้จะเล่นที่สายสองช่อง แปดนะครับ อ่า อ่าคราวนี้นะครับลงมาเล่นสายหนึ่งช่องสิบครับสไลด์มาช่อง อ่า สิบห้านะครับ สไลด์จากช่องสิบสายหนึ่งนะครับมาช่องสิบห้านะครับจะสไลด์ยาวนิดหนึ่งนะครับ อ่าต้องเล็งช่องให้ดีๆนะครับเพื่ออ่าให้ไม่สไลด์ผิดช่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่านะครับท่อนต่อไปนะครับ สายหนึ่งครับช่องสิบสอง อ่าตรงนี้จะเล่นเป็น hammer on ครับ hammer on มาช่องสิบสามนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวคืนด้วยนะครับจะเป็น hammer on pull off รวมกันนะครับ hammer on จากสิบสองไปสิบสามแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาสิบสองเหมือนเดิมแบบนี้ อ่านะครับ นะครับเล่นจริงจะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะครับ ถอยออกมาที่ช่องสิบครับสายหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอยออกมาที่ช่องแปด นะครับ อ่านะครับท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สายสองครับช่องสิบ แล้วก็สายหนึ่ง ช่อง เจ็ด นะครับ แล้วก็ช่องแปด แล้วก็ดีดอีกครั้งครับสไลด์มาช่องสิบ นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ช่องช่องสิบอยู่นะครับ ต่อไปครับสไลด์มาช่องสิบสอง แล้วก็กลับไปที่ช่องสิบ แล้วก็ช่องแปด นะครับดีดหนึ่งครั้งแล้วก็ดีดอีกครั้งครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับช้าๆนะครับ แล้วก็ดีดซ้ำอีกครั้ง เว้นระยะนิดหนึ่งนะครับถ้าฟังในเพลงนะครับจะจับจับทำนองได้นะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ อ่าตรงนี้จะเล่นที่สายหนึ่งช่องสิบนะครับ โน้ตแรกนะครับ ต่อไปนะครับ จะ hammer on ครับ จากช่องแปดมาสิบ แล้วก็ pull off กลับด้วยนะครับมาช่องแปดเหมือนเดิมแบบนี้ นะครับ hammer on แล้วก็เกี่ยวกับ นะครับ ต่อไปนะครับ ช่องเจ็ดครับสายหนึ่ง ต่อไปนะครับ สไลด์จากช่องแปดมาช่องสิบครับสายสอง แล้วก็จบที่ช่องแปดสายสอง นะครับผมจะเล่นรวมกันให้ดูนะครับ รอบเข้ารอบที่สองนะครับที่ย้าย octave มาเล่น octave สูงนะครับผมจะเล่นทั้งหมดเลยนะครับให้ดู อ่านะครับ ก็ก็จบท่อนโซโล่นะครับ อ่าวันนี้ก็มาแนะนำท่อน intro นะครับแล้วก็ท่อนโซโล่นะครับ อ่าหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับคงเอาไปเล่นได้นะครับผม พบกันใหม่นะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะมีอะไร ดีๆมาฝากนะครับรอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ